โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นจะต้องทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ด้วยร่างกายจิตใจและทรัพย์ของลูก โดยการทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณของลูกเท่านั้นที่บาลัดจะกลับมาเป็นยุคทอง คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรที่ลูกๆควรจะจดจำตลอดเวลาเพื่อที่จะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความกังวล แล้วลูกจะสามารถคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความกังวลได้เมื่อไหร่ คำตอบเพื่อที่จะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความกังวล ให้จดจำอยู่เสมอว่าละครนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแม่นยำ จริงๆ อะไรก็ตามเกิดขึ้นนั้น แม่นยำอย่างแท้จริงตามละคร อย่างไรก็ตามลูกๆไม่สามารถคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความกังวลได้ในเวลานี้ เมื่อลูกไปถึงสภาพคามาธิตของลูก ลูกก็จะเป็นอิสระจากความกังวล โยคะที่ดีมากๆจำเป็นสำหรับสิ่งนั้น ลูกโยคีและลูกยานีไม่สามารถคงอยู่อย่างซ่อนเร้นได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ อย่าได้รับการพ่ายแพ้ในขณะที่ชกต่อยอยู่กับมายา อย่าได้เพียงแค่นั่งลง อย่างเย็นสบาย และ เริ่มละหลวมในการเพียรพยายาม ขอให้มีความกล้าหาญและทำงานรับใช้ จุดที่สองละครนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลถึงสิ่งใด เพื่อที่จะไปถึงสภาพคามาธิตของลูก ให้อยู่ในการจดจำของพ่อ อย่าได้ตกเป็นทาสของมนุษย์ใดๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีประสบการณ์ในคุณสมบัติพิเศษของความพึงพอใจ ในการทำงานรับใช้ตามสีหมัด และมาเป็นตัวของความสำเร็จ งานรับใช้อะไรก็ตามที่ลูกทำ ไม่ว่า นักเรียนคนใดจะมาหรือไม่ เพียงแต่คงอยู่อย่างพึงพอใจอยู่กับตัวลูกเอง ให้มีศรัทธา ถ้าฉันคงอยู่อย่างพึงพอใจ สารนั้นแน่นอนก็จะทำงาน เพราะฉะนั้นอย่าได้อยู่อย่างไม่มีความสุข ถ้าจำนวนนักเรียนไม่ได้เพิ่มขึ้น มันไม่เป็นไร อย่างน้อย มันก็ได้สะสมไว้ในบัญชีของลูก แล้วพวกเขานั้นก็จะได้รับสารถ้าตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างพึงพอใจ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะอยู่ในหนทางที่มีค่า ลูกนั้นทำงานตามสีหมัด และ เชื่อฟังสีหมัด ก็ยังมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ จงให้พลังกับดวงญาณที่อ่อนแอแล้วลูกก็จะได้รับพรจากพวกเขา อัจฉะโอมชานติ